จากแสงเล็กสีแดงในเครื่องคิดเลข สู่การเป็นหัวใจสำคัญของระบบแสงสว่างในยุคใหม่ ที่ทั้งประหยัดพลังงาน ทนทาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าการมาของหลอด แอล อี ดี เนี่ย ที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายทุกวันนี้มีเรื่องราวการค้นพบ การทดลอง และความทุ่มเทของนักวิทยาศาสตร์อย่างมากนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาย้อนรอยประวัติศาสตร์แสงสว่าง เจาะลึกถึงจุดกำเนิด วิวัฒนาการ และบุคคลสำคัญ ที่ทำให้หลอด แอล อี ดี เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ก่อนที่จะมีหลอด แอล อี ดี มนุษย์เราพึ่งพาแหล่งกำเนิดแสงแบบดั้งเดิม จากการจุดฟืน การใช้เทียนไข หรือใช้ตะเกียงน้ำมัน จนถึงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โทมัส เอดิสันเนี่ยได้คิดค้นหลอดไส้ที่ใช้งานได้จริง ทำให้แสงสว่างเข้าถึงบ้านเรือนได้ง่ายขึ้น ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ในยุคนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มีการพัฒนาหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดนีออนที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น ประหยัดพลังงานมากกว่าหลอดไส้ แต่หลอดไฟทั้งสองประเภทนี้ก็ยังมีข้อจำกัด ทั้งเรื่องการใช้พลังงานที่ยังค่อนข้างสูง อายุการใช้งานที่จำกัด และบางชนิดเนี่ยยังมีสารที่เป็นอันตรายนะครับ อย่างเช่นปรอท จุดเริ่มต้นทางวิทยาศาสตร์ของหลอด แอล อี ดี ย้อนกลับไปไกลมาก ไปสู่การค้นพบปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเปล่งแสงจากสนามแม่เหล็ก ปรากฏการณ์นี้ถูกค้นพบในครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด โดยนักวิทยาศาสตร์ชาว เอช เจ โรส ขณะที่เขากำลังทำการทดลองกับสารกึ่งตัวนำบางชนิด เขาพบว่าเมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในสารเหล่านี้จะมีแสงเปล่งออกมา แต่นั่นเป็นเพียงการสังเกตการณ์ในห้องทดลอง อีกทั้งยังห่างไกลจากความเป็นจริงที่จะนำมาใช้งานจริงได้ การพัฒนาที่สำคัญเกิดขึ้นในช่วงต้นทศตวรรษที่ เก้าร้อยหกสิบ นักวิทยาศาสตร์กำลังวิจัยกับสารกึ่งตัวนำ และเขาก็ได้ประสบความสำเร็จในการสร้างหลอด แอล อี ดี ดวงแรก ให้แสงสีแดงและสามารถนำมาใช้งานจริงได้ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง การค้นพบนี้ถือเป็นก้าวประวัติศาสตร์ที่ทำให้หลอด แอล อี ดี เริ่มถูกมาใช้งานในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก แม้ว่าแสงที่ได้จะยังไม่สว่างเพียงพอ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก หลังจากนั้นก็มีการพัฒนา แอล อี ดี สีอื่นๆตามมาเช่น สีเหลือง สีส้ม สีเขียว ด้วยวัสดุกึ่งตัวนำที่แตกต่างกันออกไป แอล อี ดี ในยุคนั้นเนี่ยถูกนำไปใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างแพร่หลาย เป็นทั้งไฟแสดงสถานะ ในเครื่องใช้ไฟฟ้า หน้าปัดรถยนต์ หรือแม้แต่ไฟจราจรบางประเภท อย่างไรก็ตามความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังคงอยู่ นั่นคือการสร้าง แอล อี ดี สีน้ำเงิน ทำไม แอล อี ดี สีน้ำเงินถึงสำคัญมาก เพราะการจะสร้างแสงสีขาวที่ตาเรามองเห็นได้นั้น จำเป็นต้องนำแสงพื้นฐานคือสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน มาผสมกัน เมื่อขาดสีน้ำเงินการสร้างแสงสีขาวจากหลอด แอล อี ดี จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น สาม ท่าน ได้แก่ ดอกเตอร์ อิซามุ อากาซากิ ดอกเตอร์ ฮิโรชิ อามาโนะ และ ดอกเตอร์ ชูจิ นากามุระได้ทุ่มเทวิจัยพัฒนาอย่างไม่ย่อท้อ และในความที่สุดนะครับ ความพยายามของพวกเขาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จการสร้างหลอด แอล อี ดี สีน้ำเงินที่มีความสว่างและประสิทธิภาพสูง และใช้งานได้หลายครั้งที่เรียกว่าแกลเลียมไนเตรตความสำเร็จครั้งนี้นะครับถือเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่เปิดประตูสู่โลกใหม่ของแสงสว่างทำให้เราสามารถสร้าง แอล อี ดี ที่มีสีขาว และนักวิทยาศาสตร์ทั้ง สาม ท่านได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีคศ สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสำคัญของการค้นพบของพวกเขา เมื่อมีหลอด แอล อี ดี สีน้ำเงิน การสร้างแสงสีขาว ก็ทำได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทำให้หลอด แอล อี ดี เข้ามาทดแทนหลอดไส้แบบเดิมๆ อย่างรวดเร็ว และแพร่หลายไปทั่วโลก อะไรคือข้อดีที่ทำให้หลอด แอล อี ดี ได้รับความนิยมขนาดนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ประสิทธิภาพด้านพลังงาน หลอด แอล อี ดี เนี่ยใช้พลังงานมากกว่าหลอดไส้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และยังคงประหยัดกว่าหลอดไฟธรรมดา ช่วยทำให้ลดค่าไฟได้อย่างมหาศาล ต่อมาคืออายุการใช้งานยาวนาน หลอด แอล อี ดี เนี่ยมีอายุการใช้งานยาวนานมากกว่าหลอดไส้ถึง ยี่สิบห้า เท่า และยาวนานกว่าหลอดไฟทั่วไป ทำให้ลดความถี่ในการเปลี่ยนหลอดลงได้อย่างมาก นอกจากนี้ แอล อี ดี ยังทนทาน ทนต่อแรงสั่นสะเทือน เปิดปุ๊บติดปั๊บ โดยไม่ต้องกระพริบเหมือนหลอดไส้ที่มีบาลาดแบบเดิมๆ ควบคุมแสงสว่างและสีได้ง่าย และที่สำคัญคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะไม่มีสายบาลอดที่เป็นอันตราย ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ แอล อี ดี ถูกนำมาประยุกต์ใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ใช่แค่ในบ้านเรือนหรืออาคาร แต่ยังรวมไปถึงไฟถนน ไฟป้ายโฆษณา ไฟรถยนต์ ไฟโรงเพาะปลูก และแน่นอนว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญของหน้าจอแสดงผล ทั้งในโรงภาพยนตร์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟน การพัฒนา แอล อี ดี ยังคงก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เรากำลังได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ เช่น ไมโคร แอล อี ดี หรือ มินิ แอล อี ดี ที่ให้ความละเอียดและความสว่างของหน้าจอที่สูงขึ้น หรือเทคโนโลยี Smart Lighting ที่ทำให้เราควบคุมแสงสว่างผ่านแอปพลิเคชันบนมือ ปรับเปลี่ยนสีและควบคุมแสงสว่างตามต้องการ ในอนาคต แอล อี ดี ยังจะมีบทบาทในการสร้างเมืองอัจฉริยะอย่าง Smart City และการแก้ไขปัญหาโลกร้อน แสงสว่างจาก แอล อี ดี ไม่เป็นเพียงแค่แหล่งกำเนิดแสง แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่เชื่อมโยงพลังงานและทำงานด้วยกันเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้น และการพัฒนาที่ยั่งยืน จากแสงไฟที่ริบหรี่ในห้องทดลองสู่การปฏิวัติเปลี่ยนโลกของหลอด แอล อี ดี คือหนึ่งในตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์นำมาใช้งานทำให้เกิดการทำให้เกิดประโยชน์มหาศาลต่อมนุษยชาติ